คันแทนา ไขหลัง ตับ เนื้อเสือฮ้องไห้ 30 กีบนี่หยาบ กระเทียมใส่พี่น้อง เนี่ย นี่แดงๆ เนี่ย เบิ่งแจ่วบัดนี้ ดูนะพี่น้อง แจ่ว สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มาพบมาพ้อกับบ่าวเพ็ชรคือเก่า เบิ่งพี่น้อง มื้อนี้จัดเต็มนะ หลายอย่าง <laughs> เบิ่งแจ่วเพี้ยเฮา ข้นๆ เด้อพี่น้อง นี่ วางไว้ก่อน มื้อนี้ได้มา มีนี่พร้อมพี่น้อง นี่ เสือร้องไห้เนาะพี่น้อง เบิ่งเนื้อพี่น้อง สดแฮง นี่ เอาไว้พันพี่น้อง 30 กีบ ผ้าขี้ริ้ว เบิ่งคันแทนา คันบักใหญ่พี่น้อง ตับ ส่วนที่หย่อนเด้อพี่น้องนะ นี่เห็นบ่ ตับหย่อน เอ้ย นี่เมนูอีกหนึ่งขาดบ่ได้ ไขหลัง บาดทีนี้ เดี๋ยวบ่าวเพ็ชรขออนุญาตหั่นแป๊บหนึ่งเนาะ หั่นให้พี่ให้น้องเบิ่งไปพร้อมนี่ล่ะ นี่ ตับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เอามา หม่องมันหย่อนนี่ล่ะ เนื้อ พี่น้อง เอาจักหน่อยก่อน นี่หยาบโพด โอ้ย พุ่นน่ะ เบิ่งดูพี่น้อง คันแทนาแหม บักใหญ่คักใหญ่แน่ อันบางๆ ย่านกินบ่เบิด ย่านกินบ่ได้พี่น้อง มันสิกินเบิดบ่พุ่น อย่างละเล็กละน้อยใส่กัน 30 กีบ อันนี้สิฉีกเอาเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เสือร้องไห้เนาะพี่น้อง ผู้บ่มีแข้วนี่กินบ่ได้เลยล่ะครับ เป็นไขมันแข็ง ซอยจุ๊นี่มันต้องได้หลายอย่างเด้อพี่น้องเด้อ ใส่กัน มันค่อยสิแซ่บ ยำบ่ได้ สุดท้ายครับพี่น้อง ไขหลัง ครึ่งหนึ่งเนาะ มา บัดทีนี้พี่น้อง จวดๆ มา พี่น้อง จวดๆ โอ้ แมงวันนี่ก็ได้ คักแฮง มา นี่พี่น้อง นี่ใส่ทุกอย่างเนาะ นี่ อันนี้คันแทนา ไขหลัง ตับ เนื้อ เสือฮ้องไห้ อันนี้อันตราย 30 กีบนี่หยาบ กระเทียมใส่พี่น้อง นี่ พริกนี่ พริกกะเหรี่ยงนะพี่น้อง ค่อยจัดจ้านเนี่ย นี่แดงๆ เนี่ย เบิ่งแจ่วบัดนี้ ดูนะพี่น้อง แจ่ว คักบ่พี่น้อง ฮะ เบิ่งดู ตับ คันแทนา นี่ เสือ เนื้อ ไหหลัง อันนี้ลืมปาดไปซะเนาะ พริก นี่ กะเหรี่ยงนี่ ของแท้ เทียม ของแท้แฮง นี่ตับเด้อพี่น้อง นี่ นี่ตับเนาะ เสือฮ้องไห้เด้อพี่น้อง นี่ ติดสองตอนเลย นี่ ตับ เนื้อ เสือร้องไห้ ไขหลัง นี่ จุ่มลงไปหลายๆ แจ่วเพี้ย คักแฮง แต่ละคำเลย รวมมิตร จัดไป กระเทียมตก โอ้ เสือร้องไห้นี่มันจวดๆ ดีพี่น้อง ครับ อันนี้ยอมละ ผ้าขี้ริ้วเนี่ย หยาบ อันเนื้ออีกก่อนพี่น้อง เนื้อนุ่มดี เนื้อส่วนสะโพก คือเอา ครับ เสือฮ้องไห้ ไขหลัง พริก โอ้ย กล้องก็ดับอีกแล้วพี่น้อง มันฮ้อน ถ่ายติดต่อกันนี่ต่อเนื่องนี่บ่เกิน 10 นาทีนะ มันฮ้อนมันก็สิตัดนะ มา คำนี้บ่ทันได้ยก ใส่พัดลมเป่าให้มันเย็นแล้วก็มาถ่ายต่อพี่น้อง รวมมิตร ตับตอนสุดท้าย โอ้ ลืมใส่เนื้อ หยองไว้นี่ พริกกะเหรี่ยง พี่น้อง นุ่มดี บ่ถึงกับเหนียว คันแทนาใหญ่ นี่ ตัวนี้ยากอะ ลองดู เอามันกึดๆ ดีพี่น้อง เดี๋ยวหยาบ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ เบิด สุดท้ายพี่น้องมา สุดท้ายเนาะ มา จุดจวด พี่น้องเอ้ย ซอยจุ๊เนี่ย เอาแนวๆ หลายๆ แนวๆ อย่างละหน่อยมาใส่กัน ใส่กันนี่ บ่ โถ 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 ตดคำใหญ่ๆ ไปเลย แซ่บอีหลีนะครับเนาะ <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องที่ให้กำลังแรงใจนะครับ บ่าวเพ็ชรลาพี่น้องไปก่อนสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ แซ่บกว่าสุเทื่อพี่น้อง